ตายแล้วย้านผี
ครับพี่น้อง บ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่บ้านอาจารย์ล้ำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามแนวทางครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง มาตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 21 เมษาครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้อาจารย์ก็ปล่อยตัวเลขให้แล้วพี่น้องเนาะ ปล่อยตัวเลขให้แล้ว เขียนให้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของวันที่ 21 เมษาของวันจันทร์สิฮอดมื้ออื่นครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาตามตัวเลขให้ FC หรือพี่น้องเราทุกคนเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องของอาจารย์ล้ำครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าศาลปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ ยืนอยู่หน้าศาลปู่ขาว ก็เฮ็ดคลิป พอดีอาจารย์เขียนตัวเลขให้แล้วเนาะพี่น้อง เขียนตัวเลขให้แล้วก็สิโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งหรือพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ว่าอาจารย์ได้เลขตัวใดครับพี่น้อง อาจารย์ก็เขียนตัวเลขให้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขเด็ด เป็นความฝันของอาจารย์ครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเลขฝันบ่ ฝันบ่
นี่ครับตัวเลขของอาจารย์ล้ำเนาะพี่น้อง พอดีท่านเขียนให้ ก็เลยเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งหรือ FC เบิ่งทุกคนเนาะ ลาวพัฒนาของวันที่ 21 ครับพี่น้อง ของอาจารย์ล้ำครับพี่น้องเนาะ ให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนครับผม ลาวพัฒนาของวันที่ 21 ครับ 814 ครับพี่น้องเนาะ 814 814 ครับพี่น้อง สาธุเด้อปู่ขาว มื้อนี้ก็ให้เลขอาจารย์ที่ให้ก็ให้ออกสามตัวตรงๆ เด้อ ออกสามตัวตรงๆ เนาะ ตัวเลขที่อาจารย์ล้ำให้ ลาวพัฒนามื้อนี้พี่น้อง อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะ ครับพี่น้องเฮา ให้ปังๆ เฮงๆ กันทุกคน ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวสิงคาน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงคานนำแน่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาตามเลขเด็ดอาจารย์ล้ำ ลาวพัฒนาของวันที่ 21 คือเก่าครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่หน้าศาลปู่ขาวครับพี่น้อง ก็บ่ได้ให้อาจารย์มันเว้าความฝันให้ฟังดอกครับพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ติดแขกเนาะ ติดแขก ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งเลยครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์และความมั่นใจของ FC เนาะพี่น้อง นี่ นี่ครับตัวเลข 814 ครับพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ล้ำเด้อพี่น้อง 814 ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับผม สวัสดีครับ